สวัสดีค่ะ เจอกันครั้งที่ สามสิบสาม นะคะ บัดนี้วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ สามสิบสาม ที่ข้าพเจ้า นางสาว Uza Mardnork ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุโตคุเนหิธรมาโนธานิปารมีหิจทิสติยาวชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิรัตนตยังธัมมังจรามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจากาวาเรสุวัตราคชันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขโมคทังสักเคกาเมจะรูเปคิริสีครตเตจันตะลิเควิมาเนทีเประเทจคาเมตรุวนาคาหเน เคหะวัตุมหิเคเตปูมาภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยัคขคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยัง มุริวระวจะนางสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมสวนกาโลอยัมพทันตาธัมมสวนกาโลอยัมพทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา เจ็ด บทสวดติรัตนปนามคาถา Buddhaṃ name raṭṭhabhūtasarīracittaṃ, dhammaṃ name raṭṭhabhūtavisuddhisāraṃ, saṅghaṃ name raṭṭhabhūtasusīladiṭṭhiṃ, etaṃ name tiratanaṃ ratanattayavhaṃ, sammā samosaritavatthuvisesabhūtaṃ, aññoññayuttaguṇayogavasappavattaṃ, asmiṃ tayamhipi tatheva yathā tidaṇḍe ekaṃ vinā taditare samasambhavena loke kadāci ca cireñca pātubhūtaṃ gambhīrañāṇavisayaṃ atiduddasatthaṃ viññūhi paṇḍitajanehi vijaññarūpaṃ lokamhi kehici kathañcupalabbhanīyaṃ kesañci suṭṭhu viditaṃ guṇakāyatāya nāmehi yeva janatāya suvissutampi samupassataṃ namasi suddhapasādadhānaṃ puññādhikāramasamuttamapuññabhūmaṃ dukkhā pamuccanamukhā saraṇaṃ gatānaṃ pūjārahesu paramaṃ abhipūjaneyyaṃ nibbānasacchikiriyāyupanissayatthaṃ sammā kilesamalasodhanasiddhiyā ca sādhūhi atthu atthakusalehupasevanīyaṃ pāṇehi cāpi saraṇaṃ gamanīyameva tasmā hi taṃ tiratanaṃ saraṇaṃ gatamha. Gatamha. Rattindivaṃ khaṇakhaṇesu namassamānā pūjema cāpi satataṃ supasannacittā tathānupāricariyā sadā ratā ca puññena tattha sukatena sukhī bhavemu. Tejena tassa ca sadā suvatthi hotu. Ye yo cettha sammāvinayamhi pamāṇabhūto lokuttarābhisamayo na yo niyato subojjhaṃ tassopanissayacayāya ayampi hotu vatthuttaye paricito supasādakāro. แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหัมมลาปะกัตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเคมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสนาทันจวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสสัตถุทัสเสสิโลกัสสวิสุทธิมัคคังนินยานิโกธัมมะทรัสธารีสาตาวโหสันติกโรสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปะกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุเก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวเตนิทานโมมหาสังคัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายรัตถสารตนตยสสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตสวัตุตยตตยสปิ นะโมการปภาเวนะคิ วิคัจฉันตุอุปัฏฐวานโมการานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานโมการสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชะวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสเกสุวิหารติกปิโรทุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตถโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิลาวัตุสมิง มหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัตถิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภูเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยันนุนะมายัมปิเยนะภควา เตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามติระโคตาเทวตาเสยธาปีนามาภลวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสามิเชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุ อันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุระโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสันติกิอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวนัสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตามะอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตะภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมักกังสุสารทิวาเนตานิคาเหตวะอินทรียานิราคันติปันทิตาติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเตตวะคีรังเสตวะปรีคังเอ็นทคีรังโอหจามาเมชาเตจารันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอรโคอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อรโคภควาภิกขุอามันเตสิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยธาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสนิปติตาภวิสันติเสยธาปิไมหังเอตระหิอจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสมิภิกขเวเทวกายานังนามิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามิตังสุนัทสาธุกัมมนสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัจจโสสุง ภควาเอตทโวจะ สีโลกมนุกสามิยถาภูมาตถาสิตาเยสิตาคิริคพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวาสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทตมนัสสาสุทาวิปัสสนมนาวิลาปิญโยปัญจสเตยตวาวานิกปิลวัฏเวตโตมันตยิสทาสาวเกสสเนเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตปามะกรุงสุตวาพุทธสสาสนังเตสัมปโตระหุยานังอมนุสานาทัสสะนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสัง อาทาสตริงสตังเอเกสหัสนังอมนุสานามัทสุงอเปเกนันตมัทคุงทิสาสัพพาภูตาอาหุงตันจะสัพพังอภิญญายาวาวกิตวานัจคุมาตโตมันตยิสทาสาวเกสสเนรเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตยิสามิคีลาหิอนุปุพโสสัตตสาสาวยคากุมกาปิลวัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสาสิโนโมธรรมานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนาสชะสหสาเหมวตายคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสาสิโน โมธามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาคิราติสาสายคานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานามันโตยสาสิโนโมธามานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิจิเตโสรสสะหัสสายคานันตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังอิเจเตโสรสัสสะหัสสายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังเวสามิตาปัจจสตายคานานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวานังกุมพิโรราชาเคหิโกเวปุลสานิเวเสนังพิญโยนังสัตตสหสังยัคคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคหิโกโสปคาสมิติวนังปุริมันจาทิสังราชาทตารโทปสาสติคันธปนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวานะมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังทักขินันจาทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธนังอธิปติอาธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาวโวเอนธนามามหาภราเอติมันโตชุติมันโตวันมันโตยสาสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมติมินาปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคณังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาวโวเอนธนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสาสิโนโมธรรมนาอภิกามุงภิกขุนังสมติวนังอุตารัญจทิสังราชากุวิโรตปสาสติยัคขนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตสาภาวโวเอนธนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวันมันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังปุริมัทสังทัตตะรัตโททขีเนนาวิรุณหโกปชิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังตตโตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัทธลมนาอัทสังกุอัทังสุวะเนกาปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคุวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิพุโตสหจนาโทกามาเสโทจักินุมันทุนิมันทุจัปปนาโทโอปามัญโยจัตเทวสุโตจมาตาลิจิตตเสโนจักันทโพนโรราชาชโนสโพอาคุปจสิโคเจวติมพารุสุริยวัชสะเอเตจันเยจราชาโนคันธภาสหาราชุพิโมธรรมนาภิกามุภิกุนังสมิติวันอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสลาต สาหตจุกากัมพาลสตราอาคูปายคาสหยาติปิยามุนาทตารธาจะอาคูนาคายาสาสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปคาสมิติวนังเยนาคาราเชสหสาหารันเตทิพาทัก ทิชาปคีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนมัจจปัตต วัด วนะมัจจปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสีสุปนโตเคมมกสิพุทโธสันหาหิวจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหเทนะสมุทังอสุราสิตาปาตโรวัสวัสเตอิทมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวกสาเวปัจจิติสุจิติจะปะหาราโทนะมุจิสหสตันจะผลิปุตตนังสัพเพเวโรจนามกาสนหิตวาพลิงเสนังลาหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจเยสสาสหเมตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตสัทธากายาสาเพนานาตวานิโนอิทิมโตชุติมันตวานันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนาเวนทุจะเทวาสาลีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปรคิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยามาคุปรคิตานาคตานิปุรคิตวาอาคุมันทวาลากาวาสุนังวาสวุเสโทสักโกปะคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสเพนานาตวานิโนอิทิมันโตชุติมันตวานามันโตยสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังอัฏฐาคูสาภูเทวาชารามคิสิคาริวาริตกาจโรชาจะอุมาปุภามิภาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอันเนจกาสุริยรุจิราอาคูอาคูวาสาวเนสิโนทะเสเตทัสทากายาสเพนานาตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันตวันนมันโตยิสัสสิโนโมธรรมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติวนังสมานามหาสมานามัสสามนุสุตตมาคิทัปปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอัฏฐาคูวรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโนปราคามหาปราคา อาคูเทวยสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันตวันโนอิติมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธามนาภิกามุภิกขุนังสมิตินังสุกักกรุมหาอรุณาอาคูเวคณสาสหโอทัตตะไคหปามาโกอาคู อาคูเทววิจักขณาสธามตหารคชามิสกาจิยสัสสิโนทานยังอาคาปะชุนโนโยทิสอภิวสติ ทัสเสเต สุกกรุมหาอรุณาอาคูเวคณาสาสะโอทัตตะไคหาปาโมคะอาคูเทววิจักขณาสธามตหารคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสอภิวสติทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันนวันโตยสัสสิโนโมธามานาภิกามุภิกขุนังสมิติงวนังเกมิตาตุสิตายามากทกาจยสัสสิโนสัมปิตกาลามาเสทาโชตินามาจะอาสวานิมานระติโนอาคูอะทาคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสสทากายาสเพนันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนมันโตยสัสสิโนโมธามานาอภิกามุภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเทวานิกายาสพเพนันตวนิโนนามันวะเยนะอาคันชุงเยยันเยสติสาสหปหุตาชาติมาคีละโอคตินามานาสวังทักเคโมคตารังนาคันจันทังอสิตาติตังสุภมาปะระมัตโตจะปุตตะอิทิมโตสหสนังกุมารโลติโสจะโสปะคาสมิติวนาสหสพามโลกนังมหาพามาปิติสติอุปปโนชุติมันโต พิสมากายโยยสัสสิโสทเสตถะอิสระอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสัญจมัจจโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสพเพภิกันเตสินเทเทเวสภามเกมาราเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสมันทิยังเอถะคันหัตถะพันธถาราเคนะพันธมัทโวสมันตาปริวาเลถามาโวมุจิตโกจินาอิติตถามหาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปนินาตละมาหจะสะรังกตวานาเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนยันโตสวิสุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโตอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิญญายะววกิตวานาจักขุมตตโตมันตยิสัทธาสาวเกสัสเนรเตมารเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกโวเตจะอตปะมะกรุงสุตวะพุทธศาสนัง วีตาราเคหิปกามุงเนสังโลมันปิอิจยุงสัพเพวิชิตาสังฆามาพยาติตายาสาสิโนโมทันติสหปุติเหสาวกาเตชะเนสุตาติ สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุตตังเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะบูชานิยานังเอตมังคลามุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจกตปุญญาตาอัตตสัมมาปณิทิจะเอตมังคลามุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจวินัยโยจะสุลิขิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตมังคลามุตตมัง มาตาปิตุอุปทานังปะหะปุตตะทารสสังฆโหอนากุลาจกัมมันตาเอตมังคลามุตตมังทานันจะธรรมจริยาจักยาตะกานันจะสังฆโหอนาวัชชานิกัมมานิเอตมังคลามุตตมังอารติวิรติปปามัชปานาจะสัญญโมอัปปะมาโทจะทำเมสุเอตมังคลามุตตมังคารโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญูตากาเลนะธรรมสวนังเอตมังคลามุตตมัง ขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธรรมะสากัจจะเอตมังคลามุตตมังตโปจะพัมมาจริยันจะอริยสัจจานาทัสนังนิพพานาสัจฉิกิริยาจะเอตมังคลามุตตมังพุทธสาโลกธรรมเมหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิละชังเคมังเอตมังคลามุตตมังเอตาทิสานิกตวานาสัพพัทธะมะปาระมะปะราชิตาสัพพัทธะโสทิงคัจฉันติตันเตสังมังคลามุตตมันติสิบสองบทสุรัตนปริยังกิจิวิตังอิทะวาหูราวาสเคสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมาอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตังเอตินะสัจเจนะสวัสดิโหตุขยังวิรคังอมตังปณิตัง ยะทัจคาสักขยมุนีสมาหิโตนเตนะธัมเมนะสมาธิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ ยัมพุทธเศโธปริวันนยีสุจิงสมาธิมานันตรีกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิสติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยปุคลาอัฏฐสตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิโยคานิโหติเตทักขิเนยาสุขตัสสสาวกาเอเตสุทินานิมหพลานิอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุเยสุปยุตตามนัสสาทันเฮนานิกามิโนโคตัมมาสาสนามหิเตปฏิปตาอมตังวิไคหารธามุทานิพุติงภุชมานาอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนาทิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตขีนาพิชาอวิรุณิชันทานิพันติ ทีรายทายัมปฏิโปอิทัมปิสังเครัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสาสวะอัตตาหเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชาอัตตะทันตัสสะโปสัสสนิจังสัญญาตจาริโนเนวะเทโวจะคันทโพนะมาโรสหพรหมุนาชิตังอปจิตังกะยิราตะทารูปัสสชันตุโนสิบสี่บทสวดเกสปุตตะสูตร ภาสิตามิทังเตนะภควตาชานาตาปัสสตาอรหตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถตุเมมาอนุสเวนะมาปะรัมมะปะรายมาอิติกิ รายมาปิตกะสัมปทาเนนะมาตะกะเหตุมานยคะเหนะมาอาการะปริวิตเกนะมาติตินิชานะคันติยามาภัพพรูปตายามาสมโนโนคะรุยธาตุเมหิอัตตะ นาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมาอกุศลาอิเมธัมมาสวัชชาอิเมธัมมาวินยูคารหิตาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาอาหิตายาสุทุกขายาสังวัตันติอัฏฐตุเมเหปะเชเฮยาถายะถาตุมเหอัตตนาวาชาเนยยาถาอิเมธัมมากุศลาอิเมธัมมาอนาวชาอิเมธัมมาวินยูปสัทธาอิเมธัมมาสมตาสมาธินาหิตายาสุขายาสังวัตันติ อัฏฐตุเมเหอุปสัมปัชชะวิหะเรยธาติ สิบห้าบทสวดอุปนียสูตร อุปนิยติชีวิตปมายุงชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณเปขมาโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิอุปนิยติชีวิตปมายังชรูปนิตัสสนะสันติตานาเอตังพยังมรณเปขมาโนโรกามิสังปัจจเหสันติเปโคโยทกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติ ยังชีวมาโนปะกะโรติปุญญังธัมโมหะเวรคติธรรมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนะทุกติงคัจฉติธรรมจารีสังสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตติยถาปัญญายาปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสามโควิสุทธิยา สิบหก บทสวดอปันนกชาดก อปันนกทานเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเฮยะอปันนกัง พาหุงเวสรนังยันติปัปปะปัปพะตานิวนานิจาอารามรุขเจตยานิมนุสาพยตชิตาเนตังโคสรนังเคมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปโมจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะสรนังคโตจตาริอริยสัจจานิสมปัญญายปัสสติทุกขังทุกขาสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอทังคิกังทุกขูปสมคามินางเอตังโคสรนังเคมังเอตังสรณมุตตมังเอตังสรณมาคัมมะสัพพทุกขาปมุจจติ สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตานานวานานวาคะ เมื่อยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะตะเตปะหีนันตังอัปปตันจะอนาคตังสิ่งได้ล่วงไปแล้วก็สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติ อสังหิราอสังกุปังตังวิธามานุปุระเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอาชีวกิจมาตับปังโกชัญญามรณาสุเบพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งนี้หิโนสังกราเตนะมหาเสนนามัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอหารัตมตันทิตังตังเวพเตกระโตติสันโตอจิคเตมุนิติพามุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแหละว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปดบทสวดอภิหปัจจเวกขณปาฐะ ชาราธัมโมมหิชรังอนัตติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธัมโมมหิพยาธิอนัตติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธัมโมมหิมรณังอนัตติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภโววินาภโวเราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสกมหิกรรมทายาทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสรณาเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยังกรรมกริสามิกัลยาณังวาปาปกรรมตัสสะทายาทาอภาวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นสืบไปเอวังอัมเหหิอภินหังปัจจเวคิตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเทอญสิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนคาถาบทส่งเทวดาทุกขปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปตาจานินโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอัมหิหิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังทัทันตุสัทธายาสีลังลาคตุสัพพทาภาวนาภิรตาโหตุขัจฉันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตนาจเตเชนาระคังพันธามิสัพพโส ยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพระนามเสยาเทวตาสันติ วิหารวาสินีทุเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกโรนเตถาวิหารมันทะเลเทราจมัชชา นวกาจะภิกขโวสารามิกาทานาปติอุปาสกาคามาจะเทสานิขมาจะอิสราสัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิญญานิกังธรรมาวรังปฏิจเตสัพเพปิทุขสกโรนตุ สังขยังทาตุจีรังสตังธัมโมธัมมัทธราจะโปคลาสังโฆโหตุจะสมัคโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหระกตุสัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุธิงสัปปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ดบทสวดสัพพปัตสัพพปฏิทานาคาถาปุ หันธรรมยังปฏิทานาคาทายโยพระนามเสปุญญสิทานิกตาสยานัญญานิกตานิเมเตสัญจะภาคิโนโหตุสตานันตาปปมานกาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงมีผู้ส่วนแห่งบุญของข้าพเจ้าได้ได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วเยปิยาคุณวันตาจะไม่หังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปะเอียทิฏฐาวาอันเยมัต มัจฉตะเวริโนคือชนเหล่าใดเป็นที่รักมีผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลกสัตตาติทันติโลกัสมิงเตภุมาจตุโยนิกาปัจเจกจตุโวการาสังสารันตาภวาภเว สัตว์ทั้งหลายที่เกิดอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกำเนิดสีมีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งขันธ์และขันธ์สี่ขันธ์กำลังท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ยะตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุสเตสยังเยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงสัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญข้าพเจ้านี้ขอเทพเทวาทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นให้รู้ มยาทินนานิปุญญานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอเวราสุขาในชีวิโนเมคัปปะทันจะปัปปนตุเตสาสาสิชตังสุภาเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าแผ่ให้แล้วขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจึง และจงถึงทางอันเกษมกล่าวคือพระนิพพานขอความหวังปรารถนาอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานอานุภาพแห่งความเพียรและอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้านางสาวอุษามาศนอกนายสุภาพมาศนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องของเพื่อนหน่วยงานบานไซทั้งหลายครอบครัวนางกนกพรนายสุประสิทธิ์เพชรกูลครอบครัวนางธนพรพลโพครอบครัวชูเกียรติครอบครัวนุชเนตครอบครัวสามสิงห์ครอบครัวยอดยอดเศรษฐีครอบครัวพระกริ่งไพรีพินาศผู้สร้างทีมงานและแอดมินทุกท่านขอให้พ้นจากทุกภัยมีแต่ความสุขกายสุขใจขอให้เจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้านางสาวอุษามาศนอกนายสุภาพมาศนอกครอบครัวของข้าพเจ้าพี่น้องของเพื่อนหน่วยงานบางไทรทั้งหลายครอบครัวนายสุประสิทธิ์นางกนกพรเพชรกูลครอบครัวนางธนพรพลโพครอบครัวชูเกียรติครอบครัวนุชเนต ครอบครัวสามสิ่ง ครอบครัวยอดเศรษฐี ครอบครัวพระกริ่งไพรีพินาศ วัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ บุญกุศลข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง มีแต่ความสุขกายสุขใจ ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน เจ้านายรักใคร่ มีชัยชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านด้วยนะคะ จบไปแล้ว อี พี ที่ สามสิบสาม เจอกัน อี พี หน้า อี พี ที่ สามสิบสี่ นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย